คณะกายภาพบำบัด มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2535 โดยรับนักศึกษาสาขากายภาพบำบัดรุ่นแรก เมื่อปีการศึกษา 2536 การเรียนของนักศึกษาปีการศึกษาที่ 1 ถึงปีการศึกษาที่ 2 จะศึกษาพื้นฐานวิชาทางวิทยาศาสตร์ และวิชาการศึกษาทั่วไป หลังจากนั้นจะศึกษาวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์การแพทย์และวิชาชีพ การศึกษามีทั้งภาคปฏิบัติและภาคทฤษฎี ซึ่งประกอบไปด้วย 4 สาขาวิชาได้แก่ สาขาวิชากายภาพบำบัดพื้นฐาน สาขาวิชากายภาพบำบัดทางระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ สาขาวิชากายภาพบำบัดทางระบบประสาทและพัฒนาการบกพร่องในเด็ก สาขาวิชากายภาพบำบัดทางระบบหัวใจและหลอดเลือด และเพื่อให้นักศึกษามีความรู้แตกฉานในหลักทฤษฎีและมีทักษะในการปฏิบัติที่ดีเยี่ยม คณะกายภาพบำบัดได้จัดโครงการฝึกงานกับผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่างๆ อีกไม่น้อยกว่า 1,000 ชั่วโมง และคณะกายภาพบำบัดยังได้จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรเพื่อส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาสังคม สนับสนุนให้นักศึกษาร่วมกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยด้วยการให้บริการสังคม ปัจจุบันประเทศไทยของเราได้พัฒนาไปสู่ประเทศอุตสาหกรรม จำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น ระบบการให้บริการด้านสุขภาพของประเทศได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก จากระบบการให้บริการแบบตั้งรับ เปลี่ยนเป็นการให้บริการดูแลเชิงรุก จากการให้บริการอยู่ในโรงพยาบาลและสถานพยาบาลต่างๆ ไปสู่การให้บริการดูแลรักษาอยู่ในชุมชนหรือท้องถิ่น จากการให้บริการทางการแพทย์แผนปัจจุบันแบบตะวันตก ไปสู่แพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกมากขึ้น คณะกายภาพบำบัด มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ได้เล็งเห็นความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนี้ จึงได้มีนโยบายและแนวคิดที่จะพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขากายภาพบำบัด ให้มีความทันสมัยและสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคม แต่ยังคงไว้ซึ่งมาตรฐานแห่งวิชาชีพกายภาพบำบัด โดยจัดให้มีรายวิชาทางเลือกขึ้นสำหรับนักศึกษาที่มีความสนใจและมีความถนัดแตกต่างกัน ทั้งนี้ด้วยความมุ่งหวังที่จะพัฒนาบัณฑิตกายภาพบำบัด ให้ประกอบวิชาชีพได้ตามเงื่อนไขและข้อกำหนดของพระราชบัญญัติการประกอบวิชาชีพ แล้วยังสามารถนำความรู้และทักษะทางกายภาพบำบัดไปช่วยพัฒนาสังคมในด้านอื่นๆได้ อาทิเช่น 1. ด้านการพัฒนาบุคลิกภาพ ส่งเสริมสุขภาพและความงาม 2. ด้านการดูแลเด็กพิการที่มีปัญหาทางการเคลื่อนไหวในโรงเรียน 3. ด้านการดูแลผู้ที่ได้รับการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา หรือนักกีฬา 4. ด้านการให้คำแนะนำและวางแผนเพื่อป้องกันปัญหาระบบกระดูกและกล้ามเนื้อแก่ผู้ประกอบอาชีพในชุมชนหรือโรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้น ทั้งนี้คณะกายภาพบำบัดคาดว่าหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขากายภาพบำบัดแนวใหม่ที่ประกอบไปด้วยรายวิชาชีพและวิชาชีพทางเลือก จะเป็นแนวทางในการพัฒนางานกายภาพบำบัดจากผู้ป่วยผู้พิการไปสู่ประชาชนทั่วไปมากขึ้น ซึ่งนอกจากจะเป็นการขยายโอกาสและความก้าวหน้าของวิชาชีพกายภาพบำบัดแล้ว ยังเป็นการช่วยเหลือสังคมได้อย่างครอบคลุม นับเป็นปัจจัยสำคัญของการพัฒนาระบบสาธารณสุขไทย